ไปขึ้นโดด บูยครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ครับครับกราบสวัสดีครับพ่อน้องบ่าวครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยครับหกสิบแปดครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับพี่พ่อมาดินครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวดินน้อยดินหินอีสานครับ
ครับ ครับกับไอโจครับ
ครับ
ครับมานับกันสามคนครับพี่น้องมื้อนี้มาพี่กัดครับ พี่กัด บ้าน <laughs> โอ้ย บรรทาลาดครับพี่น้องห้องนี้ก็ห้องบอบ่
ห้องบ่
ครับเมื่อยกเบิ่งสะดุ้งครับ ไอโจมาสุดนั่นได้
เบิ่งสะดุ้งซื่อๆบ่
มายกสะดุ้งซื่อๆ
อืม
ไอโจมาเหมือนครับโอ้ยได้ปลาแก้วบักหลายเลยครับพี่น้องเพิ่นเลยมายกเบิ่งมื้อนี้ก็จักสิเป็นจังไดดอกครับฝนก็ตกแต่เช้าๆพุ่น
ฝนลงฤดู
ครับ อุ้ยตกแข่งครับเบิดคืนเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับก็เลยพากันมาเบิ่ง กะจักสิหมานบ่หมานครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำเบากับไอโจกับไอดินครับพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้
จับเอาพ่อหนุ่ม
ครับไป ไปเบิ่งนำกันครับครับนี่เป็นสะดุ้งปลาแก้วเด้อพี่น้องนี่เอาผ้าแยงครับ เอาผ้าแยงเพิ่นหยิบผ้าแยงซ่อนไว้ทั้งเทิงครับเพราะว่า ปลาแก้วเพิ่นเป็นปลา ปลาน้อยครับเพิ่นสิบ่ได้รอดครับไป เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำไอโจครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่
แก้วใส่เอาอย่างเราไปใส่
มื้อนี้
ฟองอยู่ใส่
เพิ่นครับ กำลัง สิลงครับมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดูสิดูสิ ครับ เป็นเสี้ยนสะดุ้งเด้อครับนี่ พี่บ่าวตัวนี้ <laughs> ว่าเป็นเสี้ยนหยังจักแนว บัดไป ป้า บุ้ยครับบาทแรกครับพี่น้อง ถือว่าเพิ่นอยากเรียนครับปลาทิวเข่าบ่
ปลาน้อยปลาขาวหน่อย
ครับปลาขาวหน่อยเนี่ยครับปลาทิวเข่าครับพี่น้อง
ปลากระแยง ปลากระแยงเสียม
ครับเป็นเพิ่นขุดใหม่บ่ไอ้โจ้มึงนี่ ขุดเทียมตัวกับ กับเซ่ได้บ่ครับนี่ ครับล่ะพี่น้อง ครับตัวงามเด้อครับพี่น้องปลาช่วงนี้มันดีเด้อครับ มีแต่ตัวงามครับคุณ
เลิกบ่
บ่ครับ
อ่อน <coughs> ปลากระแยงหน่อยล่าหลาย
ปลากระแยงนะมันแซ่บ
มันตัวน้อยโหดใช่ปะ
โอ้
น้อยน้อย พอจนเสียน
ไปทอด มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับ ดงแดง โอ้เป็นแต่ปลาแก้วหลายแต่รอบนี้ แต่ปลาแก้วหลาย
โอ้ยครับพี่น้องครับผม ครับ โอ้ปลาอันหากล้วยก็มีบ่ครับ
หักด้วย อืม มันต่อซี่เนาะ
โอ้
ครับต่อซี่ที่ครับพี่น้องนี่เป็นน้องดี
อืม
นี่ครับล่ะเพิ่นขุดยาวไปหอดพุ่นครับ เชื่อมกันกับเซ่ครับเซ่ที่บ่าวไปหาหน่อไม้นั่นล่ะ เพิ่นขุดหลอกคล้องครับหลอกคล้องเสียมไปครับคล้องนี่ก็ยาวไป
ลืมอุปกรณ์หินมาเทียงว่ามันก็เข้า
ครับพุ่นล่ะ พุ่นครับ ครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวปลาก็เริ่มมั่นแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวก็สับสนเลยจะเป็นหน้าหนาวคือหน้าฝนโอ้ยฝนก็ตกขากตกแน่ครับพี่น้อง
ฝนพี่บ่าฝนลงฤดู
<laughs> หลงก็หลงหายดอก
อืม ฝนพี่บ่า
<laughs> เขาสิได้เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวครับ
จมฝนเบิดล่ะครับพี่น้อง
แต่ว่าเป็นตาโอ้ยจักสิว่าจังได๋
คนกับบ้า
<laughs>
ถ้าเสียเพิ่นกินจิกกระดูกบ่ได้
เข่าเบาจักสิเป็นเม็ดบ่เป็นดอกครับปีนี้บ่ติมุนเบิดบ่จักครับเพราะเกี่ยวล่ะครับพี่น้อง เป็นจังไดก็เอ้ยครับผู้ใดได้เข้าหลายก็ เอื้อนเด้อสิไปล่ำ ขอเข้าได้เก็บพลากรสองคนกับไอ้ดิน <laughs> เอ้ยครับ ครับได้ปลาบ่ได้ปลาก็อย่าว่ากันนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาครับมาชมบรรยากาศนำ ครับต่างมาหาอยากหากินนำครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิชวนกัน หาเอาบักฮุงเอาหยังมาตำครับมาตำเฮ็ดกินเฮ็ดกินข้าวปลา พาพี่น้องมาเบิ่ง มากินข้าวปลานำกันครับมื้อหน้าครับครับพุ่นไอ้โจกำลังสิยกอยู่แล้วครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดูสิคือเต้นล่ะ คือเต้นล่ะตัวเดียวบ่เต้นอืม
ปลาขาวหน้า
บอก ปลาแก้วโตแบบใหญ่เลย
ตัวปลากุมตัวนี้ ปลากุมปลากุมปลากุม
บ่
ปลากุมหน่อย
ปลาแก้วนั่นนี่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่งามครับ ครับกำลังพากันใหญ่หม่องครับพี่น้อง <laughs> บ่คือปานไหนครับแถวนี้ มาเบิ่งแล้วติดบาทละ โตสองโตครับสิไปย้ายไปเบิ่งอีกบ่อนหนึ่งครับพี่น้อง ครับว่าเป็นสิหมัน ครับพุ่นละ กับแต่ละมือครับ อากาศ บ่คงที่ครับพี่น้อง ฟ้ากับมือแล่นมือบ่ครับ ไปไปเบิ่งอีกบอนหนึ่งกับบ่าวกับไปดินครับ กับบ่าวโจครับพี่น้องกลับไปไปพ้อกัน อยู่บอนนกอีกบอนหนึ่งครับครับพี่น้องมาหอดหม่องนะครับกำลังหาหม่องลงครับไร
เอามาลงสิ
อีกบอนหนึ่งครับบอนที่มาคู่ปี
แหกมาโหลด เอากุญแจ
ดินแดงแดงเป็นตะลมครับ
เออย่างไปเบิ่งกันปะ
ครับ ไป ไปเบิ่งลมบ่ลมก็ว่ากันบ่ได้หม่องนี้เฮาก็เศร้าหั่นล่ะ โอ้ย
อันนี้มัน
มึงเนี่ยครับพี่น้องลมแห้งปานใด
พอถอดเกือบน่าสิไปละ
นี่ถอดเกือบบ่ครับ ไอ้ดินกำลังสิ ปุ่นโอ้ยครับ
ระวังเด้อครับ มันยังไม่ทันได้เคยลง
มาดูสิ
ปูยาเอ้ย
ใส่ละกล่องครับ
ลูกหลานมาหาปลาหาหยังก็ให้มันมาเด้อ
เฮ้ย แถวนั้นไอ้ดินน่ะนั่นน่ะ
เนาะ
อือ มันบ่ลมมาได้ดอก อืม
ขนามคุณเน้นมีสิ
โดดไหมโดดไหม
โอ้ย
โอ้ไปยัง อ๋อพี่น้องปลาขาว
ขากล่องข่อยมาแน่
ใช่เลย
ขากล่อง ประกุม
ปลากลุ่มครับพี่น้อง มามาป่อนมาเลย
ตัวเดียวนั่น
อ่ะ
ตัวเดียวอย่างสามตัวบ่เห็นบ่ ฮะ มีเสน่ห์บ่
อุ้ยมองนั่นเป็นตาหยกครับ
ยิงเอาอัน กล่องใส่ให้แน่ จะคือคุยย่างคนอยู่
เอ๊ะมันคืออะไรท่าซาถูกเอ้ย
มันมีสิทธิ์เด้นี่นี่มืออื่นเข้ามาตั้งสิตั้ง
นี่มองนั่นน่ะ
นั่นมองหันแห้งไปตะลุ
มองน้ำมันน่ะ
เออ ออดโลดมันบ่มีน้ำดอก
โอ้ย
เอามา
อ่ะ
มันเกิด หัวจะใส่ ใส่แล้วมัน
ใส่มันนั่นเลยครับจะมาผมถอด
ลำบาก ก็คืออะไร
อุ้ยถอดเด็ดได้เสียนี่
อาทิตย์บ่
โดดเลยโอ
โอ้ย้โจ้
ยโอ้ยโอ้ยครับพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องป๊าด
พี่น้อง
โอ
โอ้้ย
ยครับป๊าดแต่ถั่วจ้ะ
นอน ขย้อนขย้อนขย้อน
ถั่วจ้ะ
ปื
ป๊าด
ดพี่น้อง
กระไรดิ โอ้เอ้ย
ปูจ้าปูจ้าปูหนักปูหนักปืด
ป๊าดครับล่ะ
ปูปะกุมปะใส่
โอ้ ยพุทโธธัมโมสังโฆ
ของทำโคของโป
โอ้ย ครับก็มันหัวลมอวยครับพี่น้องคันลมมาสูนนี่โอ้ยครับ หน้าหนาวอยู่กับวันหนาวครับหน้าฝนแก้มเขามาอีก
นี่นะนี่นะตะเบิ้ง
ฝุ่นป่าปะพี่น้องดินอยู่พุ่น
เอาธรรมดาบ่
ป๊าด ไปแถวพุ่นบ่ไปไล่มาบ่
โอ้ยบ่ต้องไล่มันก็มาอีกของมันดอกทีนี้ที่ปลา
ไรมันยัง
กูน่ะตะเบิ้งพี่หุ่นหุ่น
โอ้ยเขาไปอยู่ในเฟีย
อีกหน่อย พอสิวางสันนี่น้ำมันขุ่นมาตีนี่
โอ้ยไปจังโดดโอ
เป็นอย่างพี่น้องอาปื
้ยครับ
ดอีแม่อีพ่อ
ป๊าดครับพี่น้อง
อีแม่อีพ่อ อู้
โอ้ย
อู้
มาเด้อขวัญเนยเอ้ย
ตัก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 
ป๊าด โอ้ยครับ
ปื
ป๊าดปลายังอีก
ดพี่น้อง กลุ่ม
ตะปุ่มตะปุ่มใหญ่พี่น้อง
กระไดจุ ป๊าด ครับล่ะปลากลุ่มพี่น้องป๊าดครับ
หวานหลาย
ครับแลนหลายครับพี่น้อง ถือว่ามาถึงพูดป๊าดโดด
บ่รู้
โดดดงดงอยู่
อืมมันล่อหัวลมออกล่อแดดล่อนะ
เบิ่งเบิ่ง ดูสิแตนบ่
โอ้มาเลยบาทละซ้ำเลย
อุ้ยบ่น้อยเด้อบาททำนี่ก็ดี
โอ้งามพี่น้องปลาขาวมีแต่ตัวงามๆครับ ปลาซิวเขาก็งามครับงามคือคนยกเลยครับ
กลุ่ม ปลากลุ่มบ่
หลังเขียวๆเนี่ยปลากุม
คนยกก็งามคนไทยก็รอ
เออก็มีเหตุผล มีเหตุผล
แกหัวมันคือปลาเป่าแฮะปลาทู บางคนเขาจะว่าอัน
เป็น
ปลาจีนนะ
ปราจีนบุรี
แต่ว่าเป็น ทรงคือปลาจีนนะ คือจะกระโดด
ไปกระโดด
มาเลยครับพี่น้องเอาปื
บู ยครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อ
ป๊าดครับ
ง
ปลากุม
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ป๊าด
มาโปดมาโปดเห็นบักม่วงบักแตงบักบวกบักเออบักเขียบบักนัดที่ดา
อุ้ยอันซ่อนนี่ไป ป๊าดปลากลุ่มนะครับพี่น้อง
ปลากลุ่มใหญ่ครับ
มาเด้อควันเอ้ยครับพุ่นละ
พี่น้อง
อุ้ยงามเฮงครับ
มางามแท้แม่แม่ครับแม่แม่สวยงามครับ มือนะมือแรกนี่มาลงคลิปอีกครับ
อืม
ยากหลายอย่างหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อยากเรียกใดเจ้าหนี้ท่วงหนี้บ่
หมดจักหลายอย่าง
อืม <laughs> จังหน่อยมื้ออื่นก็ว่าแม่เลขมาทวงอีกดิ
ฝนกระตก ท่วมเขาท่วมหน้า
เอ๊ะจังหน่อยกับมื้ออื่นแม่เลขมาทวงอีกเด้อวันที่หนึ่ง
แต่มึงวันที่หนึ่งบ่อ้ายถือเหรียญวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อให้บ่าวดินถือแน่พอได้
อืม
พอได้ซื้อสุดหมอลำน้ำเขาแน่ ตอนนี้ก็ไปหาถ้าผงไหวน้ำแถวเสาไฟฟ้าเอามาใส่
โอ้ย
คือบ่าวดินก็สิซื้อสุดหมอลำใหม่ซื้อสุดแดนเซอร์ใหม่ ต้องถือเด้อสาธุ
โอ้ย <laughs> นายศาสตร์
เออเบิ่งขึ้นเป็นฝูงเลยบอกอย่างนั้นบวบขึ้น
ม่วนที่มาเบิ่งสุดหมอลำอยู่น่ะบ่จักอยู่เสาไฟฟ้าบ่จัก มากลุ่มกันดิ เอ้ยเว้านัวหัวม่วนกันไปครับพี่น้อง
จังได
คันไปผู้เดียวโอ้โห
โอ้ ยยังมานี่แม่
ป้าป้าอุ
นี่แม่ข่อยปื ด้มาจังได๋บ้านี่อุ้ย
ยครับ จังได๋ ป๊
ขาว
ว่าละ
าด
ตอกแตก
ตัว ขนาดตัวปานเขาตอกแตกพี่น้อง
ป๊าดครับพี่น้องเอ
โอ้ยปลาขาวแตก้สวดๆครับ
ย
ปลากลุ่มนี่นี่ครับพี่น้องปลากลุ่มล้วนๆครับโอ้ยขนขิงลุก
ป๊าด อุ้ยปลากลุ่มอีกบ่
โอ
ไอ้โจ
้ย
ป๊าดครับ
ปลาขาวสอย กับปลากุม
ฝากอีกใหญ่น้องๆพ่อแม่อยู่ทางเมืองนอกกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
อย่าฝ่าเรื่องกันเด้อครับเห็นว่าบ่ลงคลิปดนอันสิว่าเป็นหน้าจังได๋สิว่า <laughs> คือเก่านี่ล่ะ
เฮ็ด เฮ็ดคลิปเดือนหนึ่งเหรียญขึ้นทีละเส้นพี่น้องเฮ็ดจังได๋
<laughs>
ขึ้นหน่อยก็ได้มาเฮ็ดได้จังไดครับบ่ได้ค่าน้ำปูน้ำปลา ซื้ออยากซื้อกินเฮาบ่มีวุฒิมีอัน
ฮะปลาหยังโอ้ยล่ะ
อันนี้น้ำเขา
พูด พูดพูดพูด
เมื่อพอสูตรมันแล่นกินผลปลาน้อยมันสิเกิดว่ามันอยู่ในหัน
เฮ็ดจังได๋เราจังสิได้
วุฒิการศึกษาก็จบป หก ครับ
นี่แล้ว
เฮ็ดยูทูบ
แนวบ่หือ
ก็มาหลายปีตาสวดตาตูนออกสองแสนจะได้เงิน
นี่แล้ว
สองพัน
แนวพ่อแม่ส่งเรียนนี่ก็พากันไปหลีแต่อยู่ดอน
อืม จังได ขอให้เองเองใจกดไลค์กดแชร์ให้พ่อลูกหลานเนี่ยนี่เด้อ
อุ้ย มาเลียนค่ะเดโจ
โอ้ มาหลายครับ
โดดโดด โดด
มา
ว้าย ว้าครับคุณ
มาแล้ว
พี่น้องเอ้ยมันท่อนครับ
อ่า
ปลากลุ่มครับ
ปลากุมปลากุม ปลากุม นี่ ปลากุมใหญ่
ครับ ตัวงามๆครับพี่น้อง
หลังเขียว
ง่ายครับพี่น้องครับ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
มาบ่พี่น้อง
โดดแล้วป๊า
เอาไป
ดครับ อุ้ยครับพี่น้อง
มามาอีกแล้วครับ
คันเห็นโดดแล้วอุ่นใจเลยครับต้องมีแท้ ป๊าดปลากลุ่มอยู่บ่
ปลากลุ่มปลากลุ่ม
ไอ้โจ
ปลาขาวร่วมกัน
ปลากลุ่มปลาขาว
ป๊าดครับพี่น้อง
โอ้ ยมาแล้วปะเนี่ย มาแล้วปะเน่ย
ถือว่าไข่เด้อครับว่าหมองีนี่
เดี๋ยว
บ่เห็นให้ผิดหวัง ปลากระแยงนี่ปลดยากครับพี่น้อง
กันย่างเอาไว้ก่อน
จังคอยว่ากันทีหลัง งามครับครับ
ขาวหน้า
สวดบ่สวดบ่ สวดพี่น้องเอาเปิดบัดนี้
โอ้ ยพี่น้อง
กระแยง
ปาดกระแยงกัน
กระแยงล้วนๆ
โอ้ย
เปิด
ปาดอ่อนสอนดิ
เอาได้บ่ล่ะนี่
กระแยง เฮ็ดจังไดล่ะกระแยงสิออกได้
กระแยงคักๆเด้ครับพี่น้องเนี่ยไข่ตัวนี้ คิดแต่เพิ่นเงียงเพิ่นครับพี่น้องตัวสำคัญ
เฮ็ดจังได๋สิสิเอาได้ฮะนี่
ปาด ครับเงียงเพิ่นเพิ่นปัก เอ
ตายตาย้ตายตายตาย
ย เบิ่งครับพี่น้องนี่แหละจังว่าคันติดเด้อ โอ
โอ้ย้
ย ไอ้ไอ้โอ้โอ้โอ้ยเฮ็ดได้ได้โจบัดนี้ ปาดเงียงติด
ปาดพี่น้องปลาไข่แยงทั้งนั้นเลย
ผมก่อน ให้เพิ่นออกเอง
ครับ ปาดหมูยพี่น้องออกได้พอแล้วอยู่ในนี่ก็ดี ครับนะมีแต่ปลากระแยงกับต่อย ปาด
เออมาแต่ใส่ดอกพี่น้องฟองไป สวดบ่ สวดบ่บ่โอ้
สวดสวดเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ป๊า ดครับพี่น้องผม
มันถือกุญแจพี่น้อง
ป๊าดเต้นตัวเสียตัวเสีย
ป้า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 โอ้
ฟังเขาเป็นฝาขาวอยู่เนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าปลากระแยงบ่
ปลาขะแยงมันสิลาบพื้นอยู่หัน
มีแต่ปลาขาวบ่
ปลาขาว
อืม ปลากระแยงมันอยู่
อืมหมานคักหมานพี่น้อง
ปลากระแยงมุนยา ดูสิปลาขาวอะไร อุ้ยหมกเสียเลยปลาขาว
ขาวคุยลาม
ครับ
ปลาขาวสอยป้า
เอาไป
ป๊าดครับพี่น้อง เสียงกบอยู่ฝั่งนู้นครับ
กินกบงูกินกบงูกินกบ
ย่านเป็นงูครับเสียง ดังครับถือว่ากบตัวใหญ่เนี่ย ซอยบ่ได้ดิ
โอ้นั่นดินั่นดิ
ใส่
นั่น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  อยู่หิมยานั่น นั่นนั่นนั่นเออ
ว่านั่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้องไอ้ดินว่าสิลองเบิ่งไป เพิ่นอยากไปซอยกบครับเนี่ยนี่ เลิกบ่ไอ้ดิน
เลิกเลิก คือหำแล้วโอ้ย
เอ๊ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ยคือหำแล้ว
เลิกบ่
บ่
ครับ เดี๋ยวบ่าวสิตามติดไป
โอ้ยกี่หินก็จะอ้อนนั้นไว้
บ่เลิกบ่ครับ
อืม โอ้มีดอกเสือช่วงห้าไปวางอ่านตรงข้างใน
ครับไปตามติดไปครับพี่น้องให้เบิ่ง เฮ้ยเอา
อุ้ยมองนี่เลิกเด้อ
ฮะ เลิกบ่
เลิก
ว้าครับ
นะ
กำลังย่างไปคือกันครับพี่น้อง เบิ่งไอ้ดีเลยไปซอยกบ
ไปซอยกบก่อนพี่น้อง
อ้าย เอาบ่เลิกตัวนี้
โอ้มันฝืนพอแห้ง
ฮะ ใส่ถุงเขินเขิน
ไปซอยกบครับ
อ้าย
ที่ได้บุญหรือได้บาปล่ะ
โอ้ยใส่ละกบ
ซอยกบหรือจะเอากบมาปน
กลับไปเบิ่งเบิ่งน้ำไปดินครับก็สิซอยกบเลย
เอาเนี่ยมันใส่คือว่าหันนี่ฮะ
ทำภารกิจอยู่ใส่ละกบคือผมยินได้เสียง เห็นไหมดิน
เปิด งูมาตัวใหญ่แท้ครับ
ข้อแขนบอก ฮะเอียง งูบ่ใหญ่ งูคือกบ
งู ปล่อยเขาปกลาไปปล่อยไปไปไป
ใส่ละ งูหยังน่ะ
ไปงูตะแห
โอ้ไข่แล้วกันตาเหี ใส่ละไปละบ่
ไปแล้ว
กบดิ
กบอยู่นี่แหละ
เอาเบิ่งกันนะ
ไปปล่อยซอยชีวิตเจ้าได้นี่ เขาบ่ได้เอาเจ้าไปกินเด้
ใส่ละกบ ครับกำลังไงเบิ่ง เอาเพิ่นไปฟังพุ่น
ไปไม่ได้บ่ฮะนี่
เอา โอ้มันหูเลือดกินแล้วบ่ อีหยังครับ เห็นอยู่บ่ ครับนี่ ไอ้ดิ
ไปเลย
เอา เห็นบ่ แต่ว่าปล่อยแล้วบ่
ก็
เห็นบ่ล่ะ
นี่แหละ
เอาไปดินกำลัง งู
เข้าไปแล้วนี่
งูไปแล้วบ่ล่ะ
งูไปแล้ว
เห็นบ่
นี่คือไสล่ะ
เอา
เจ้าคือบ่ฝ่าออกมาล่ะตัวกบก็ได้
งูสิลบมาคือเก่าเด้
จักแล้ว เอาไปใส่ล่ะ
เอาเสียล่ะ
ไปไปให้รอดปลอดภัยซะเด้อ เห็นน่ะอยู่ข้างในมันเข้าไปในอันนั้น
ครับเขาไปได้ผงครับพี่น้อง
ผง
ฮะ
ไปในซอยเพิ่นนั่นล่ะ
อืม <laughs> ไป ครับงูออกไปนะครับพี่น้องกบกับว่าสิเอาไปทำไปฟังคุณ เพิ่นก็จะไปใส่
บ่ได้เอาไปกินเลยครับ
หมอก็บ่กินดอกผมบ่าวก็บ่เป็นคนกินกบครับ
เอามากินกบ
ครับ
กินกินแต่กินแต่ปลา
อ่ะที่ว่า ได้บุญครึ่งหนึ่งบ่จ๊ะ
ซอยชีวิตให้รอด
<laughs> โอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งเลยเด้
ถึงคนที่หนึ่งแล้วมึงอยู่แล้วกบเด้น่ะกบ
อ กบเก่า เก่าหนึ่ง เสือรถเด้อพี่น้องเก่าหนึ่ง
ตอนนึงนึงจ้ะ
<laughs> ว้าย ทุลักทุเลครับกลัวสิย่างไปได้
โอ้ยมองนี่นะพี่จะเล่นแต่เด็กอยู่
ไอเรียนเนี่ย ลอยมาเหรอ <laughs> มีมีไฟนั่นหนา <laughs> ข้าวกติว่ากันอวยเลยครับพี่น้อง กับพาไล่อวยละ
แต่ละอวยแม่มืออื่นต้องมาเริ่มต้นใหม่
โอ้ยตายตายตาย ครับถือว่าใครเยอะพอได้อยากได้กินอยู่ครับวันนี้ก็ดี มาแถวนี้น้ำใสบ่
กบกะโตซ้ำ เกือบซ้ำกำปั้นอยู่
กบหรือเปล่า
เลี้ยงอุ้ยหูอยู่ขามันที่บาดเบิด
โอ้ยบาดนะงูอะไรเนาะ
มันก็เลยสิว่าได้โง่ก็ได้ เพราะว่าสิได้กิน
<laughs> ครับ เออ อีหยัง บาดบ่ทันทำไอ้โจได้ครับอู้อู้แล้ววะ พาดครับไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง
แล้วมันโผล่
ใช่ครับ โอ้ครับคุณล่ะตัวงามพอโลตัวนั้น
ข้าวซอย
หลายเติบตัวนี่เนาะ อุ้ยบ่หน่อยเด้อครับพี่น้องคุณล่ะ เห็นบ่บุล่ะ ครับล่ะคุณ
ครับหมองหันนี่บ่าวดินกับบ่าวโตกับขามน้ำไปหมองหันครับได้เสียง
ปาดครับ
ได้ยินเสียงกบ ถืองูกินครับ
ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง
ไปหอดกะซอยงูเพิ่นไปแล้วล่ะครับกบ
ครับ ก่อนที่กลับครับพี่น้อง ไอ้ดินมายังคาใจครับมองนี่
ไปจ้ะ
ปาดมีมองกันนะบ่เลยไอ้ดิน
ก็ไปได้อยู่บ่
มีมองจุ่มบ่ล่ะ
ลงเถอะ
<laughs> ไอ้โจ้วะโอ้ยเป็นหยังมันนี่ ปาดครับเบิ่งสภาพผู้ <laughs> เป็นหยังคือได้นั่งลงแบบนี้
รองเท้ารู้
<laughs> มึงเท่าทุน <laughs> จุ่มอยู่ เดี๋ยว
เออมันมันการมันบุญมาสวนใส่เบิด
<laughs> ดินแก่ละตัวทั้งลุมเนี่ย ครับเพิ่นยังคาใจหมองนี่ครับพี่น้อง
ก็มีหนามบ่ล่ะ มองทางนี้หนามมองอย่างนี้
ใจว่าสูงนี่นี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับสภาพ
น้ำหยังอ่ะ ตอนน้ำอันนี้
น้ำไผ่บ่
ไม่
แต่ว่าทางนั้นบ่อันนั้นดอก บ่เป็นน้ำตัวต้นนั่น
อันนี้บ่แม่น้ำดอกนี่ พี่มันเกี่ยวพี่
โอ้ฝ่ากับห้องว่าฝ่าครับพี่น้อง
ไหน
ไป มาเบิ่งน้ำกันครับ
คุณล่ะ
โคกๆกับมามัน สมควร ควรในดินว่าบ่ครับมองนี่เป็นบวกหน่อยๆครับพี่น้องป๊อด
โอ้คุณน่ะมันปลาเด้นี่
อุ้ย มาเบิ่งครับพี่น้อง
มันมีแต่ปลาตัวนี้
ใส่ ให้ได้เบิ่งคักๆกันนะ ขับมาส่ม
อืม
เอ้าทางนี้บ่มีน้ำตัวนี้
อ๋อ หมายถึงว่าเขาเห็นปลามันบ่อนเห็นปลาอีหยัง
ผมสิขึ้นไปคุณเครื่อง
ที่ว่าปลา เนาะ
ผมสิขึ้นไปหมองตื่นสิ
ป๊อด นี่
โตโตโตน้ำปลาก่อน
ปลาบ่อนหลายครับ
อืมอืม คุณน่ะ
ครับมาเบิ่งครับเอามองนี้แล้ว โอ้ยไอ้ดินยังคาใจว่ามองนี้
สวดบ่
สดบ่
สวดบ่ สวดบ่
มีแล้ว
โอ้
มีแล้วโอ้ยพี่น้องอ๋อ
ยคุณน่ะ
โอ้โห อ้าว
ปลาขาวปลากระแยงพี่น้อง
มันปลากระแยงอยู่บ่
อืม
โมแม่นดิ
กระแยงกระแยง
อันนี้
ปาด
เอาแซ่ไปบ้างท่าน
สมไอ้ดินคาใจอยู่ตัวนี้
ใช่ละขอ
บ่ขาดไปพี่น้องคุณน่ะบ่อนบัวบัวอยู่
นี่นี่ครับท่าน
คุณน่ะคุณน่ะ
อืมปลา
อืม
ปลาอย่างนี้ครับ
ปลาเนี่ยปลาเสี่ยมตัวหนึ่ง
ปลาเทียมก็มี
สองตัว
ปลาขาวมาจัก
โอ้ย <laughs> นี่นี่ บอนไม่อีกแล้วบอนไม่อีกแล้ว
เอาตีนยัดลงในปลายขี้ตมเลยโจ เหี่ยเข้าไปสั่นดินมันข้างล่างนั่น
บอ มันบ่มีขี้ตมนี่ ที่ว่าไข่อยู่ อ๋อ
เออประหยัดอ่ะ
ฝนกับพ่อฝนเด้อครับพี่น้องกำลังพึมพำพึมพำมา มาที่พากันเมียล่ะแต่ว่าไอ้ดินว่าของใจแห้งมองนี่ว่าซั่นครับ เมืองอ่าวครับเท่านี้ล่ะ ผุ่นปลาอยู่ทั้งหนึ่ง
ปลาเอียงมันคือบ่อนครับบ่อนแน่
น้ำขุ่นน้ำครับ คือโดดคือโดดคือโดด
เอ้
เอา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 
ย
ก็ดี
กะดีได้น้ำด้วยปลาขี้เดือด
โอ้ปลาเสี่ยมก็มี
เตรียม
เอาเที่ยวพี่บ่
พี่ มี ปลาเนื้ออ่อน
เอาดูสิ โอ้ยไข่ตัวน้องหน่อยๆนี่ นี่ครับ
โอ้ยปลาเสี่ยม
ขี้เดือดปลาเทียมครับพี่น้อง หรือปลากระดี พุ่น ปลาได้โจ ล่ะ คือบ่อนพะโลแถวปลาทุนทุน
ปลาห้องข้างไหนล่ะบัดนี้
พุ่น
ห้องสั่งประจัก
เออเขาอุตส่าห์สั่งไงเถอะ
ห้องสั่งแล้วไม่แต่แนว
โอ้ยอยากให้สั่งกี่ดอก อยากเกี่ยวเขาก็บ่ได้เกี่ยวอุ้ยมองกันที่ดอก ปลาอย่างมัน
มีไหม มีไหม
มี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 บ้าเอ้าปลาเสี่ยมอีหลี
มีไหม ปลาเสียม ปลาเสียมมีแต่แม่งามๆพี่น้องเอาไปหมกตรงนี้
โอ้
สี่โต
ยเนาะ
ลูกปลาเสียมหรือปลาขาว
ปลาเสี่ยม
พอดีหมก
ปลาปีกไก่ก็มี ปลาอย่างแบบนี้
ปลาเสี่ยม
ปลาอย่าง
โอ้ยพี่น้อง
ปลา
ปลาดครับนะ
หลอบนี่พี่น้อง
ปลา
ทั้งเสียมทั้ง
ด
ทั้งปลาเสียมทั้งปลาตอง
ต่อ
ปลาด
ทั้งปลาเข็ง
บ่ฮะเนี่ย ปลาเข็งก็มี
โอ้
โอ้
ปลาด
โอ้ยมางามแท้
งามขนาด ว้ายแค่แกที่เขาจุ่มคือบ่
อืม อืม
ใครก็ไปมองใสๆมันครับโอ้ยตัวงามแฮง
ฟังเนี่ยพี่น้อง ปลาเสียมหมกแซ่บๆเลยครับพี่น้อง นี่
สิไปไล่บ่ครับ เอ้ยครับไอ้ดินเสียสละสิไปไล่เองมาซั่น
ระวังหนามด้วยล่ะ
ผู้ใดจะเอาของ
หาใหม่เอาตีเอาครับ เพราะมันเป็นหางแง่ไปหมดครับพี่น้อง หางหางแง่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ครับเบิ่งด้วยครับ บาทที่เด็ดครับพี่น้อง เบากับสีรัดท่านนี้ไป
กูล่ะกูล่ะ
ครับเบา <laughs> ตีรัดแย่ไปครับพี่น้องตาเบิ่งให้เป็นกระหอมเดียว ไปเฮ้ยเฮ้ยไปยัง
ที่แม่นปลาใหญ่มันดันขาสะดุ้งจริง
มาอีก ตามเราครับไปโจ
ที่ดันขาสะดุ้งลงข้างล่างไง
เอาไหมเอาไหมโอ้ย
นี่นี่นี่นั่น
อ๋อ
เอามา
นี่
ปลาคอยัง
มาดูมาดู
เอายก
ไปยังไปยังเอาอีก
ยกแม่
เอา มึงมึงเฮ้ยไปไป
ยกไม่บอก
ยังล่ะ
ไปมา
เดี๋ยว
มาไอ้นี่นี่ไปไป
เต็ม
อู้
มากันเลย
ครับ มาดครับ พี่น้อง
ปาด
โอ้ยปลาคอตัวนั้น
ปลาคอตั้งโดดออก
ออกจ่อย
นะบ่เป็นยังดอกบ่เอาบ่สิ
ปาดให้ปลาเสี่ยมปลา
บ่ย
เดิน
โอ้ยจีเดือดที่มาไหลเนี่ย
โอ้ย ไปไปต้อมเขา
กระปาด อุ้ยได้ก่อยหนึ่งหมดแล้วนี่
อ้าพี่น้อง
อุ้ย
ไป ตักเอา
ปาด ไอ้ดิน อุ้ยมาหน่อยดิ เนาะ
อืม
โอ้ย
ไปอีกดีบ่
หมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเขาติดแบนนันไทย
ได้ไหม
ครับกันนะ
อุ้ย
ว้าดครับ
เต็ม
จีเดือดครับตัวนี้
ครับ
ที่ไว้ไรเตี๋ยวเอาอีกพี่บอก
โอ้
นวดละน้ำมาละ
พ่อบอก ครับสีพากันกลับแล้วครับพี่น้องวันนี้ กลับไป พากันอวยแล้วครับ
ฮัลโหล
ครับกำลังพากันกลับครับพี่น้องเบาครับถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ใหญ่อายไส้ยิ่งสุขูทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับ
เดี๋ยวบ่ได้ปลาพี่น้อง
ที่มาลำมาแลกครับเพราะว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับพี่น้องยังเห็นกำลังแรงเอิกแรงใจเสมอมาครับฝากไว้แน่กันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ
คร
ไอโจ้ครับฝากอีฟอยแม่ของเรากดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเนี่ยครับถือว่าได้หลายเติบน้อยดีมากเลย
ครับ
ครับแต่ว่าลมแห้งครับพี่น้องไม่ครับเบือนบกเบือนบาก <laughs> กว่าจะย่างมาได้ครับขอให้พี่น้องบ่าวอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขสุขคนครับพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมื้ออื่นั
สวัสดีคร
พาลุยต่อครับขอบคุณคร
บ คัรับ
บ